นะดูเนี่ยนะทุกคนใช้ Roborock เนี่ยเต็มบ้านไปหมดเลยทุกคนนี่เราจะบอกว่าใช้จริงเห็นไหมนี่ทุกคนดูนี่นี่ตัวนี้เนี่ยโอ้โหใช้จนแบบทุกคนดูดิเยอะมากแล้วก็ไอ้ตัวเนี้ยเราก็ใช้เหมือนกัน Roborock หมดเลยทุกคนและนี่ตัวใหม่ใช่ไหมดูดิดีไซน์มันน่ารักมากเลยทุกคนดูนะเนี่ยเราก็จะบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะ StepGeek กับนดุจเนี่ยนะคะใช้ Roborock แบบจริงจังมากอ่ะจริงจังแบบจริงจังและรุ่นก่อนๆก็มีนะ S7 ก็อยู่หลังบ้านนะทุกคน ทำเป็นเล่นไปนะนี่ไง S7 คือตัวนี้อายุน้องเขาอาจจะแบบหลายปีแล้วไงแต่ก็ยังใช้อยู่ตลอดนะคะเพราะอย่างที่เราบอกเลยว่า Roborock อ่ะมันถูพื้นสะอาดมากซึ่งเราจะบอกว่าปัญหาหลักๆของหุ่นยนต์ดูดฝุ่นอัจฉริยะแบบนี้เนี่ยมันมีอยู่ไม่กี่อย่างแต่ตัวนี้มันแก้ pain point มาดีมากอย่างแรกเลยนะที่เราชอบเนี่ยทุกคนก็คือว่าเขาแก้ปัญหาเรื่องเส้นผมพันแปรงมาแล้วเรียบร้อยโอ้อันนี้สำคัญเลยหลักๆที่เราใช้งานกันทุกคนจะต้องเจอแน่ๆก็คือเส้นผมมันจะไปพันแปรงใช่ไหมแต่อันนี้เนี่ยเขาแก้เรื่องจุดนี้มานะคะแล้วนอกจากเรื่องนั้นแล้วนะทุกคน Roborock Qrevo Curv ตัวนี้เนี่ยนะคะมันจะมีขา Flexi Arm อีกนะเป็นแปรงปัดข้างๆยืดออกมาได้นะคะแล้วก็มี Adaptive Lift Chassis นะคะตัวนี้เนี่ยเขาจะยกเครื่องขึ้นได้สูง 10 มิลลิเมตรเพื่ออะไรเพื่อไปทำความสะอาดบนพรมนะแล้วก็จะปีนพวกพื้นต่างระดับได้สูงสุดประมาณสัก4เซนติเมตรนะคะและยังสั่งงานด้วยเสียงได้ด้วยนะเธอนี่นะทุกคนเดี๋ยวนี้หุ่นยนต์คนนี้สั่งงานด้วยเสียงได้นะคะด้วยคำว่า Hello Rocky นะคะเท่มากๆและสั่งเป็นภาษาไทยได้ด้วยนะทุกคนเราเริ่มคำสั่งนะทุกคนด้วยคำว่า Hello Rocky เป็นภาษาอังกฤษใช่ป่ะเพื่อเริ่มใช้งานแต่หลังจากนั้นนะทุกคนก็สั่งงานต่างๆเป็นภาษาไทยได้เลยไปพาทุกคนไปดูรีวิวตัวนี้กันเลยว่าทุกวันนี้ในปี 2024 กำลังจะก้าวสู่ปี 2025 หุ่นยนต์ดูดฝุ่นอัจฉริยะที่มีทั้ง AI สั่งงานด้วยเสียงเนี่ยมันเจ๋งยังไงแล้วกล้องข้างหน้านะมีไฟมีโอ้สารพัดที่อยากจะให้ทุกคนได้รู้จักกันในวันนี้ค่ะถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว intro มา พูดถึงเนี่ยนะคะทุกคนหุ่นยนต์พวกนี้นะคะณดุจเนี่ยใช้เต็มบ้านไปหมดจริงๆอย่างที่เราได้เห็นกันตอนแรกนะคะเราเนี่ยรู้จัก pain point ของหุ่นยนต์พวกนี้เป็นอย่างดีแต่อันนี้เราพูดจากใจก่อนว่าทำไมมันถึงเป็น Roborock ก่อนนะสิ่งที่ Roborock ทำได้ดีกว่าชาวบ้านเขาเลยไม่ว่าคนอื่นจะเคลมเลขอะไร3 4 5 6 7 9ไม่ต้องสนใจฟังณดุจอย่างเดียว Roborock คือหุ่นยนต์ดูดฝุ่นอัจฉริยะที่ถูพื้นได้สะอาดที่สุดในบรรดาทุกอันที่มันมีอยู่ในตลาดอันนี้บอกก่อนว่านี่เป็นเรื่องจริงแน่ๆเพราะว่าที่บ้านณดุจนะคะข้างล่างเนี่ยออฟฟิศเนี่ยน้องๆชอบกินอาหารกันก็จะไอ้ Roborock มาเดินตื้อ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 โอ้แล้วมันสะอาดเธอเวลาเดินมันสบายเท้ามากเลยถ้าเทียบกับอันอื่นนะอันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าอันนี้เป็นจุดเด่นสำคัญของเขาดังนั้นถ้าเกิดว่าใครอยากได้หุ่นยนต์อันนี้โจทย์เขาได้ก่อนถูพื้นสะอาดตรงนี้ทำได้ 2 เส้นผมไม่พันกันเพราะอะไรเพราะการออกแบบแปรงของเขาทุกคนแปรงของเขานะคะแปรงคู่หลักของเขาเนี่ยนะคะจะออกแบบให้มีช่องว่างตรงกลางนะเขาเรียกว่า duo divide ให้ความสั้นของตัวแปรงเนี่ยทำให้เส้นผมเนี่ยมันเหมือนกับถูกปัดทุกคนถูกปัดเข้าไปในตัวที่เป็นช่องเก็บฝุ่นนะคะและไอ้เกลียวตัว V เนี่ยมันจะมีขนาด 45 องศาทำให้เส้นผมมันพันรอบแปรงแล้วก็หมุนวนเข้าไปนะคะตรงนี้เนี่ยมันทำให้มันเก็บเส้นผมได้โดยที่มันไม่ติดไม่พันกันอันนี้คือสิ่งที่ดีมากๆเราจะบอกว่าใครที่เคยใช้พวกหุ่นยนต์ดูดฝุ่นอัจฉริยะแบบนี้มันเนี่ยจะรู้ว่าเส้นผมมันชอบพันอยู่ตรงแกนแปรงด้านหน้าก่อนถูกไหม แต่ตัวเนี้ยเราไม่รู้นะอันอื่นมันจะมี 3 อันใช่ป่ะอันนี้มันมี 2 อันพอมี 2 อันปุ๊บเนี่ยลักษณะของมันคือเหมือนมันปัดเข้ามาแล้วก็ดูดเข้าไปอันเนี้ยคือดีมากนะเส้นผมมันก็เลยไม่พันนั้นหรือถึงจะมีก็จะน้อยแบบน้อยมากอ่ะมันมีนิดหน่อยแบบน้อยมากนะคะดังนั้นเราบอกก่อนเลยว่าตรงนี้เนี่ยพอเราใช้งานปุ๊บเนี่ยพอเราเดินไปต่อไปเรื่อยๆมันก็หายไปปุ๊บไอจุดนี้ดีว่ะจุดนี้มันแก้ทำให้แบบ pain point สำคัญเลยเพราะว่ามันเคยมีตัวรุ่นเก่าๆของเราที่มันพันจนมันแปรงมันไม่ขยับจนเราต้องไปขยับเซ็นเซอร์ต้องไปตัดอ่ะแล้วมันพอมันพันกันเยอะๆนะทุกคนมันลำบากมากมันต้องกรรไกรไปตัดอ่ะเพราะมันผมมันหนามากอันนี้ไม่ไหวตรงกลางเนี่ยนะคะแท่นต่างๆที่เขาทำตัวดูดต่างๆเนี่ยอันนี้ทำมาได้ดีจริงๆนะคะนอกจากนั้นนะเขามีพลังดูดนะ 18,500 PA ด้วยทำให้ตัวนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเก็บเส้นผมได้รวดเร็วนะไม่พันนะฮะอาจจะมีแบบเส้นเดียวอะไรเงี้ยแต่แบบเดินไปนึงมันก็หายไปนี่พูดตรงๆนี่คือรีวิวเนาะนอกจากนั้นนะแปรงปัดข้างไอ้ Flexi Arm Arc เนี่ยนะมันออกแบบมานะทุกคนมันขยับได้ด้วยเธอมันวืดฟืดฟืดอ่ะแต่มันจะมีเสียงนิดนึงนะเสียงมันเหมือนเวลาใช้สว่านเบาๆอ่ะฟีดฟีดฟีดเงี้ยนั่นดูดว่ามันดูเป็นหุ่นยนต์เนี่ยนะไอ้ Flexi Arm เนี่ยมันก็จะทำความสะอาดในจุดที่ต้องบอกว่ามันอาจจะเข้าไปไม่ถึงนะคะหรือว่าจุดที่มันเข้าไปถึงยากอะไรเงี้ย Flexi Arm ตัวเนี้ยก็จะช่วยได้นะคะในตัวของการทำความสะอาดนั่นเองนะอ่ะนั่นก็คือจุด pain point แรกเราอยากจะพูดที่แก้ไขมาเรียบร้อยก็คือเรื่องเส้นผมนะคะนี่มาดูดีไซน์ก่อนเธอดูดิหน้าตาเขาน่ารักไหมเธอมันเหมือนยานอวกาศน่ารักน่ารักอ่ะเอาแต่เรานึกว่าตู้เป่าขนแมว <laughs> มันน่ารักมากเลยอ่ะนะคะด้านบนนะเปิดออกมานะทุกคนตรึงก็จะมีถังนี่ถังนะคะเก็บน้ำดีแล้วก็เก็บน้ำเสียนะคะแต่ถ้าเราเสียดายจะเป็นโทษถัง ไม่ตลกใช่ไหม <laughs> นะฮะแล้วก็มีถุงเก็บฝุ่นอัตโนมัติใช้งานได้ 7 สัปดาห์ ก็คือเวลาที่เราใช้งานเนี่ยมันก็จะเดินไปจะเดินกลับมาปุ๊บมันเปลี่ยนน้ำให้กับเราฟืดหมดเลยนะฮะแล้วก็ดูดฝุ่นเก็บไปในถุงให้เรียบร้อยเนี่ยตอนนี้มันเติมน้ำอยู่ทุกคนมันก็จะเติมน้ำแบบ ให้เรียบร้อยเลยนะทุกคนเดี๋ยวพอมันเสร็จปุ๊บนะมันก็จะออกไปแบบไปทำความสะอาดของเขาสบายๆเนี่ยทุกคนเห็นไหมมันก็ออกมาทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วพอมันทำนู่นทำนี่เสร็จใช่ไหมก็สบายๆนะฮะซึ่งตัวนี้เนี่ยเราจะไม่สามารถถอดเก็บไอตัวถังเก็บน้ำเหมือนเมื่อก่อนต้องถอดออกมาเติมน้ำอะไรไม่ต้องนะคะทุกอย่างอยู่ในนี้หมดและดีมากตรงนี้ทั้งว่าคือมันก็จะสะอาดสะอ้านแล้วก็ไม่เลอะเทอะด้วยเวลาเนี่ยดูลองพลิกเครื่องดูเวลาเขามีน้ำอะไรเงี้ยน้ำมันก็ไม่หยดออกมาด้วยนะอันเนี้ยถือว่าทำมาได้ดีมากๆแล้วก็ตัวแท่นชาร์จของเขาทุกคนนี่คือสำคัญ pain point หลักเนี่ยดูพูดได้ทั้งวันนะไอ้เรื่องเนี้ยเพราะว่าน่าดูใช้จริงไงหลักๆเนี่ยเวลาเราไปซักเนี่ยไอ้แปรงเนี่ย บางคนบอกว่าโอ้โหพี่แปรงตัวนี้เนี่ยเวลาที่ผมใช้งานไปปุ๊บเนี่ยมันดำมากเลยพี่มันทำความสะอาดไอ้ตัวนี้ทุกคนมันมีตัวแท่นทำความสะอาดผ้าตัวที่แล้วก็มีเนี่ยพี่แต่มันต่างกันนิดนึงทุกคนต่างกันตรงที่ว่าไอ้เจ้านี่เนี่ยมันมีตัวที่เป็นน้ำร้อนด้วย75 องศาเพื่อทำให้อะไรเพื่อให้ทำความสะอาดได้ดีขึ้นฆ่าแบคทีเรียอะไรต่างๆได้ดีขึ้นทำไมมันต้องเป็นแบบนั้นอ่ะพี่ทุกคนรู้ใช่ไหมว่าเวลาเราจะล้างอะไรอ่ะบางอย่างต้องใช้น้ำร้อนในการล้างมันถึงจะหลุดเช่นเวลาเราล้างคราบมันบนจานแบบ น้องได้ดูเขาทำขนมหวานอย่างเงี้ยเขาเอาน้ำร้อนราดก่อนเลยนะไม่งั้นไขมันมันไม่หลุดอะไรอย่างเงี้ยความรู้สึกเดียวกันคืออันนี้ก็ไม่ใช่ว่าเช็ดไขมันแบบเนยอะไรขนาดนั้นไม่ใช่ขนาดนั้นหมายถึงว่าเวลาทำความสะอาดเนี่ยพวกผ้าพวกนี้มันจะสะอาดขึ้นกว่าตัวก่อนเพราะมันมีความร้อนเนี่ยช่วยนะคะในการทำความสะอาดด้วยอันนี้คือสิ่งที่ดีมากและนี่คือใช้มาสักพักนึงแล้วจะเห็นว่ามันไม่ได้แบบมันไม่ได้ดำแบบปืดปาดอะไรนะฮะนี่ทำได้ดีมากนะคะตัวล้อนะคะตัวนี้ออกแบบมายังไงตัวนี้นะคะสามารถยกระดับขึ้นมาได้นะคะเวลาเราขึ้นพรมขึ้นสิ่งกีดขวางต่างๆเนี่ยอันนี้ยกขึ้นมาได้และที่สำคัญตัวนี้ออกแบบมาให้ดูดเส้นผมบนพรมได้ทุกคนแต่ต้องเป็นพรมขนสั้นนะบอกไว้ก่อนไม่ใช่พรมแบบขนยาวๆมากพรมขนสั้นนะก็สามารถที่จะยกขึ้นไปได้คือตัวนี้มันก็เลยกลายเป็นตัวตอบโจทย์ว่า ตัวเดียวเดินขึ้นสิ่งกีดขวางได้ดูดฝุ่นบนพรมได้ดูดเส้นผมบนพรมได้นี่นะเห็นไหม มันเดินผ่านสิ่งกีดขวางได้เห็นปะ เห็นไหมแล้วดูขามันนะเห็นไหม จะดูขามัน เห็นปะมันเก็บขอบเห็นปะปกติมันไปไม่ถึงเห็นไหมอันนี้ขอบมันไปด้วยเห็นปะ เพราะว่าขามันยืดได้ไง เนี่ยขามันยืดได้นี่เห็นไหมโอ้โหคือเธอมันเท่ นี่นะเห็นไหมพอมันเจอพรมเห็นไหม เราเซตไว้แล้วว่าให้มันทำความสะอาดพรมไปเลยมันก็ไปเลยเห็นไหมเนี่ยอันนี้เป็นพรมเช็ดเท้ามันก็ผ่านของมันไปได้ เห็นปะเนี่ย เห็นปะไม่สะเทือนได้เลย เนี่ยนะคะมันทำความสะอาดแบบเห็นปะมันเก็บตามขอบเห็นปะเห็นปะขอบมันเก็บเห็นปะ เนี่ยมันถูไปยันขอบอ่ะโอ้โหสุดยอดมากเนี่ยเห็นไหมเนี่ยขอบเห็นไหม เนี่ยคือความดีงามมากเห็นปะ แล้วมาเช็ดพื้นสะอาดมากจริงๆแล้วก็มีโหมดต่างๆเนี่ยปรับในแอปพลิเคชันได้แอปพลิเคชันเขาเนี่ยชื่อว่า Roborock ทุกคนเต็มไปหมดเลยนะครับนี่นะฮะเข้าไปปุ๊บเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่ามีอะไรให้เราปรับเนี่ยมากมายก่ายกองรวมถึงเรื่องของคำสั่งเสียงด้วยที่เราจะพูดในเรื่องถัดไปนะแต่เดี๋ยวเราพูดให้ฟังก่อนว่าเขามีแอปนะซึ่งแอปเนี่ยก็จะมือพื้นฐานแหละก็คือ set map ได้นะคะสั่งทำความสะอาดได้เป็นรีโมทได้เปิดกล้องได้อะไรอย่างนี้แต่ทุกคนดูกล้องตรงนี้นั่นนะ โหนี่พูดทั้งวันพูดมันมากเลยคลิปเนี้ยนะทุกคนกล้องด้านหน้าตัวนี้นะคะเป็นกล้องแบบ LiDAR scanner ก็คือเห็นทุกอย่างเป็นแบบ3มิติแล้วเขาก็มีไฟด้วยเวลามันเข้าไปในที่ที่มันมืดๆนะคะคราวนี้ไฟตัวนี้มันช่วยอะไรได้บ้างเดี๋ยวเล่าให้ฟังคือไฟตัวนี้เนี่ยพอมันมีไฟแล้วทุกคนมันก็จะมี AI สแกนด้วยแสงแล้วก็กล้อง RGB ใช่ปะตรงนี้เนี่ยเขาได้รับนะคะ Protected Privacy IoT Service มาก็คือมาตรฐานรักษาความปลอดภัยในอุปกรณ์ IoT ด้วยนะก็คือพูดง่ายๆเลยเขาจดจำวัตถุได้มากถึง62แบบใน20หมวดหมู่เพื่อทำให้มันเนี่ยหลบสิ่งกีดขวางได้ทุกสภาพแวดล้อมไม่ว่าจะมีแสงสว่างที่จ้าหรือว่ามืดและไอตัว Precise Sense LiDAR เนี่ยทุกคนมาสร้างแผนที่ได้ละเอียดและแม่นยำมากๆเลยทีเดียวนะคะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนเนี่ยไปดูสภาพที่ดุจจะ mapping ข้างล่างให้ดูแล้วกันว่าไอตอนที่หนู mapping เนี่ย map แบบ real ๆเลยก็คือไม่ได้มานั่งเก็บของให้เรียบร้อยนะพี่เราก็ปล่อยมันวิ่งไปเลยไปดูเป็นยังไงค่ะ แล้วเวลาที่เราใช้งานใช่ไหมนะดูก็ใช้ผ่านแอปทุกคนกด play ก็คือกดให้มันทำงาน นี่น้องทำงานอ่ะเดินไปดูเลยเดี๋ยวให้ดูน้องเขาทำงานนะทุกคน แล้วเนี่ยน้องเขา mapping นะแบบสบายๆเดี๋ยวเราจะให้ตากล้องเนี่ยดูด้วยว่าห้องที่เราวางไว้ตอนแรกที่เรา map แผนที่ทั้งหมดอ่ะก็ไม่ได้แบบว่าจัดอะไรเลยตอนที่เรา mapping ตอนแรกทุกคน เราก็กดอย่างเงี้ยก็คือของมันก็วางอย่างมันอย่างเงี้ย ก็เราอยากรู้ไงว่าถ้าเกิดสมมติว่าของมันวางอยู่เกะกะอย่างเงี้ยมันจะแบบเป็นยังไงบ้างอย่างนี้อ่ะแก้วน้ำวางอยู่ข้างหน้าเขานี่ทุกคนดูนะเขาเห็นปุ๊บเขาก็หลบคือมันจะมีโหมดแบบจำอ่ะ เนี่ยมันเข้าไปใต้โต๊ะเนี่ยทุกคนอ่ะเดี๋ยวตากล้องเดินมาเห็นไหม มันเข้าไปใต้โต๊ะเดี๋ยวทุกคนดูนะว่ามันเป็นยังไง เห็นไหมมันเข้าไปใต้โต๊ะแล้วเดี๋ยวดูนะ พอมันเจออะไรที่มันเป็นเหมือนกับโต๊ะเป็นขาโต๊ะเห็นไหม มันแทบไม่ชนเลยมันจะมีสะกิดบ้างนิดๆนี่พอมันรู้ปุ๊บเนี่ยมันถอยละ เนี่ยนะคะปุ๊บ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 ออกมาเห็นไหม เนี่ยอ่ะเดี๋ยวมันเห็นขาไม้เซลฟี่นิดนึงละเนี่ยมันหลบแล้วเห็นไหม โอ้โหเป็นไง มันแบบ มันฉลาดขึ้นมากเนี่ยวางแล้วก็วางอย่างเงี้ยทุกคน เห็นป่ะอันนี้มันจะเริ่มเก็บตามขอบตามอะไรก่อนนะฮะก็แล้วแต่เลยว่าเราเนี่ยวางของไว้ประมาณไหนบ้างเนี่ยอย่างตรงนี้อ่ะของรกๆละอย่างนี้เจออย่างนี้มันจะทำยังไง ทุกคนดูมันจะทำยังไง ปืดหนูชอบไอ้ขามันเนาะ นี่ปืดออกมาแล้วเนี่ยคือเนี่ยปีใหม่แบบปี 2024-25 แล้วเนี่ยเห็นปะ ฉลาดมาก คมมาก นะคะ คือแบบว่ามันดีขึ้นเยอะอ่ะอ่านเห็นมาเห็นอะไรเนี่ยนะ slipper ไหม slipper ขวางอยู่ปุ๊บไม่ไปเห็นปะหลบเห็นปะ ของแท้เห็นปะหลบซะหน่อย ของแท้ นะอ่ะนั่นแหละคือสภาพจริงเรื่องจริงคือมันง่ายมากคือกดปุ๊บมันก็วิ่งของมันไปตรืดแล้วมันก็ map ไปแล้วทุกคนเชื่อไหมว่ามันไม่ชนอะไรเลยนะเรียวๆเลยทำดีมากนะฮะแต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าคุณจะไปวางสายไฟเกะกะแบบทั่วไปหมดแบบเละเทะอะไรขนาดนั้นคือมันก็ต้องเก็บบ้างนะมีบ้านเล็กๆน้อยๆมันหลบมันอะไรได้แหละแต่ว่าเราเคลียร์ให้เขาสักนิดนึงจะได้ประสิทธิภาพที่มากขึ้นเพราะว่าเขาจะได้ทำความสะอาดตรงนั้นได้เข้าใจใช่ไหมคราวนี้ ต้องบอกก่อนว่านี่คือความฉลาดของเขาก่อนนะฮะ1ฉลาดกว่าตัวเดิมเยอะนะคะ2หลบสิ่งกีดขวางได้ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะนะคะและการทำความสะอาดอย่างที่เราพูดไปตอนแรกว่าถ้าเราจะพูดถึงหุ่นยนต์ดูดฝุ่นอัจฉริยะแล้วถูพื้นได้ดีที่สุด Roborock คือหนึ่งในตัวที่ดูชอบมากที่สุดคือมันถูพื้นได้ดีมากเอาพี่แล้วแรงดูดอะพี่ 18,500 PA นะคะตัวนี้ดูดเส้นผมดูดอะไรที่เราพูดตอนแรกไปเนี่ยได้เป็นอย่างดีถามว่าไอ้หุ่นยนต์พวกนี้เนี่ย pain point หลักๆที่เราเจอกันมาเรื่อยๆในแต่ละปีมันก็จะมีอยู่ไม่กี่เรื่องหรอกถ้าเราจะมาพูดว่าโอ้โหพี่มันทำความสะอาดมากเลยดูดฝุ่นดีมากเลยอะไรเงี้ยอันนี้ใครก็รู้กันแต่มันดีขึ้นอันนี้รู้อยู่แล้วทุกรุ่นใหม่ออกมาต้องดีขึ้นแต่ pain point คือ 1 ผ้าที่เคยสกปรก ในการซักแบบมันไม่ค่อยสะอาดมากตัวนี้เคลียร์ได้แล้วมันไม่ได้แค่ซักนะทุกคนตัวนี้เนี่ยมันซักม็อบถูพื้นให้เราใช่ไหมทุกคนแล้วมันจะตรวจสอบพบคราบสกปรกมันก็จะซัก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 ทำความสะอาดต่อไป AI อ่ะแล้วพอมันทำความสะอาดเสร็จใช่ไหมทุกคนมันก็จะเป่าลมร้อนด้วยทุกคนให้แบบผ้ามันแห้งอ่ะนึกภาพออกใช่ปะ การันตีเลยว่าตรงนี้มันก็จะไม่เหม็นอับเข้าใจใช่ไหมมันก็จะเป่าลมร้อนให้ซักให้อะไรอย่างนี้เลยนะคะแล้วเราทำความสะอาดนะก็จะมีถูพื้นซ้ำด้วยเมื่อวานนดุจใช้อยู่ตรงนี้ฮะ แล้วมันมีอยู่อันนึงตากล้องรู้ไหมว่ามันเช็ดซ้ำอยู่ตรงไหนเยอะสุดรู้ไหมตรงทางเข้าที่เราเข้าอ่ะไอ้ตรงที่ประตูเราเปิดแล้วเราเดินเหยียบมันเช็ดอยู่แต่ตรงนั้นอ่ะตาดุดก็ถามทุกคนว่าทำไมมันเช็ดแต่อยู่ตรงนั้นอ๋อมันมี AI ตรวจสอบว่าตรงนี้เนี่ย สกปรกมากนะมันถูวนอยู่นั้นอยู่พักหนึ่งเลยอ่ะวันนี้เดินเข้าบ้านมาเป็นไงดีขึ้นไหมนี่คือเรื่องจริงฉันเนี่ยนะพูดเรื่องนี้ได้ทั้งวันเลยทุกคนว่าฉันใช้ไอ้หุ่นยนต์พวกนี้จนแบบสนุกกับมันมากนะเราบอกกันเลยว่า1นะคะมันแก้ pain point มาได้เป็นอย่างดีฉลาดขึ้นดูดฝุ่นได้ดีขึ้นแล้วก็ทำความสะอาดได้ดีขึ้นตรงนี้แค่นี้นะเราว่าทุกคนดูถึงตรงนี้ก็จะรู้สึกแล้วว่าว่ะพี่มันน่าซื้อกว่ารุ่นก่อนๆจริงด้วยว่ะทั้งเรื่องซักผ้าเรื่องดูดฝุ่นเรื่องอะไรอะไรอย่างนี้เจ๋งมากๆต่อไปเราจะพาทุกคนไปสั่งงานด้วยเสียงกันว่ามาสั่งงานด้วยเสียงเป็นยังไงแล้ว CPU ที่เขาใส่ไปเนี่ยตอบสนองเร็วนะคือพอเราพูดว่า Hello Rocky ปุ๊บนะมันตอบสนองทันทีเลยอ่ะHello Rocky
มีอะไรให้ช่วยคะ
นี่ต้องนิดนึงนะ ดูดฝุ่นอย่างเดียว
เริ่มดูดฝุ่น
นี่เห็นไหมมัน
ค้นหาตำแหน่ง
สั่งได้หลายอย่างมาก นะคะ Hello Rocky
มีอะไรให้ช่วยคะ
ลดแรงดูดฝุ่น
ระดับแรงดูดปรับเป็นแบบเงียบ
โอเคเห็นไหม Hello Rocky
มีอะไรให้ช่วยคะ
กับแท่นชาร์จ
โอเค สิ้นสุดงานปัจจุบันและเริ่มกลับสู่แท่นชาร์จ
นี่ น้องน่ารักปะน่ารักเนาะสบายเธอมันดีมากอะแล้วการ mapping ความฉลาดตรวจหาตำแหน่งหรือการตอบสนองอะไรอย่างเงี้ยคือเร็วแล้วก็ดีกว่ารุ่นก่อนๆเยอะมากนะครับปกติในการแท่นชาร์จนะถ้าเป็นรุ่นก่อนๆนะก่อนนั้นอีกนะวนไปเถอะวนไปกว่าจะเจออันนี้นี่เจอเลยทันทีเรียบร้อย นี่ เรียบร้อยใช้ได้ทั้ง iOS Android เนี่ยใช้ได้หมดนะดูใช้ Android นะนี่ก็ใช้ได้เหมือนกันนั้นใครที่กำลังสนใจอยู่เนี่ยเราว่ามันใช้งานง่ายตอบโจทย์ได้เยอะแล้วก็ฉลาดมากๆเลยอ่ะ นี่นะทุกคนอย่างที่เราบอกไปเลยนะว่าความเจ๋งของเขาเนี่ยมันมีมากมายสิ่งที่เราชอบก็คือว่าเขาตอบสนองได้รวดเร็วดีกว่ารุ่นก่อนๆเนี่ยเยอะมากๆนะคะพอมันแบบมันเป็นหุ่นยนต์ที่แบบว่าทำงานอ่ะแล้วมันฉลาดขึ้นปกติเนี่ยจะบอกว่าตัวก่อนๆนะคะเมื่อสัก3 ปีที่แล้วอ่ะมันตกใส่ได้ดูดแอกไปแล้วนะแต่ว่าเดี๋ยวนี้เห็นไหมไม่ตกสบายนะพวกกล้องพวกอะไรเนี่ยดีมากนี่ไปเลยสบายๆลูก Roborock เนี่ย Flexi Arm อะไรเนี่ยดูชอบมากเลยนะทุกคนดังนั้นง่ายๆเดี๋ยวเราสรุปให้ฟังอีกสักรอบสั้นๆนะคะว่า มันเจ๋งยังไงบ้างสำหรับตัวนี้นะคะ ความเจ๋งของมันเลยอย่างแรกเลยนะคะ Roborock Qrevo Curv ตัวนี้นะคะ แก้ในเรื่องของเส้นผมที่พันนะคะ ตัวนี้จะไม่พันนะคะ ตัวนี้มี Flexi Arm นะคะ แปรงปัดยืดด้านข้างได้ ตัวนี้แรงดูดนะคะ Hyperforce 18,500 PA นะคะเขาบอกว่าเป็นระดับแนวหน้านะของตลาดพวกหุ่นยนต์ดูดฝุ่นแล้ว แล้วก็แปรงคู่หลัก Duo Divide ตัวนี้นะคะ สามารถกำจัดเส้นผมบนพรมได้ถึง 99.5% เลยนะคะ แล้วก็กำจัดพวกอะไรที่มันเล็กๆ น้อยๆ แล้วก็ที่มันแขนมันยืดไปได้เนี่ยไปปัดกวาดเนี่ย อันนี้ต้องบอกเลยว่าเจ๋งมากๆ เราชอบมากๆนะคะ ม็อบถูพื้นคู่นะคะ ด้านหลังเนี่ยที่บอกถูพื้นได้สะอาดเนี่ยเขาถูพื้นด้วยความเร็ว 200 RPM มี Adaptive Lift Chassis นะคะ ยกเครื่องขึ้นได้สูง 10 มิลลิเมตรนะคะ แล้วก็ปีนพื้นต่างระดับได้สูงสุดที่ 4 เซนติเมตรที่เราชอบมากคือระบบทำความสะอาดของเขานะคะกลับไปที่แท่นชาร์จของเขาเนี่ยก็สามารถที่จะตั้งค่าอุณหภูมิน้ำร้อนได้ถึง
กำลังเริ่มล้างผ้าถูพื้น
3 ระดับสูงสุดเนี่ยคือ 75 องศานะคะ การันตีก็คือกำจัดแบคทีเรียออกจากผ้าถูพื้นของเราได้ อันเก่ามันได้แค่ดูดฝุ่นกับซักทุกคน
เริ่มการอบแห้งแล้ว
แต่อันนี้เนี่ยใช้น้ำร้อนแล้วก็ที่สำคัญมันจะเป่าด้วยลมร้อน 45 องศานะคะ ป้องกันให้กลิ่นมันไม่อับนะ แล้วก็ไม่เกิดเชื้อราด้วยนะคะ การซักม็อบด้วยน้ำร้อนแบบนี้เนี่ยสำหรับเรานะคือดีมากๆเลยนะคะคุณมีหน้าที่แค่เปลี่ยนแค่น้ำดีน้ำเสียด้านบนนะคะ แล้วก็มีถุงเก็บฝุ่นอัตโนมัติที่ใช้ได้ 7 สัปดาห์ที่อยู่ด้านบนนะคะ มี voice assistant นะคะ สั่งงานด้วยเสียงนะคะต่างๆ นานานั่นเอง แล้วก็รวมถึงรองรับแอปพลิเคชันต่างๆนะทุกคน แล้วการสั่งงานด้วยเสียงเนี่ยสั่งภาษาไทยก็ได้เหมือนกันนะคะ เราสามารถดูจากแอปพลิเคชันเนี่ยแล้วก็สั่งเนี่ยเป็นภาษาไทยได้เลยนะคะ ก็คือ Hello Rocky แล้วก็ภาษาไทยลุยไปเลยนะคะ ก็มีคำสั่งให้เราดู แล้วก็กล้อง LiDAR ด้านหน้าเนี่ยตรง Precise Sense LiDAR เนี่ยต้องบอกว่าสร้างแผนที่ได้ละเอียดแล้วก็หลบสิ่งกีดขวางได้ดีกว่ารุ่นก่อนๆเยอะมากๆเลยทีเดียวนะคะ มาดูเพิ่มเติมกันนิดนึงนะสำหรับเรื่องของวิดีโอคอลเรียลไทม์นะคะ อันนี้เนี่ยสามารถโต้ตอบเสียงได้แบบ 2 ทิศทางนะคะ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันจะมีกล้องมีไมโครโฟนด้วย ดังนั้นเราสามารถที่จะพูดคุยนะคะ แบบ 2 ทิศทางได้กับสัตว์เลี้ยงก็ได้กับคนในบ้านก็ได้นะคะ แล้วก็ยังมีเทคโนโลยีนะคะที่ชื่อว่า Roborock Smart Plan ด้วย อันนี้เนี่ยเขาจะสามารถปรับแต่งโหมดการทำความสะอาดเนี่ยได้ตามต้องการนะคะ เช่นประเภทของห้อง ความแตกต่างของพื้นอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไปเซตเนี่ยจากแอปพลิเคชันได้หมด แล้วยังดูพวกความคืบหน้าได้ด้วยว่ามันทำถึงไหนแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างทั้งหมดเนี่ยสามารถทำได้ในแอปพลิเคชัน ซึ่งเราจะบอกว่าแอปพลิเคชันเนี่ยฟีเจอร์เยอะมาก แล้วก็ใช้งานง่ายมากๆนะคะ ส่วนคนที่กังวลในเรื่องของการรับประกันนะคะ รอบนี้ Roborock Care Service นะคะ สบายใจได้เพราะประกันให้ถึง 3 ปีเลย แน่นอนว่าประกันศูนย์นะคะอะไหล่แท้ 100% แล้วเขายังมีบริการรับส่งฟรีด้วยนะเป็นไง สบายใจได้นะคะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะรู้ว่าหลังบริการหลังการขายเป็นยังไง ก็จะมี Roborock Care Service นะคะ ตามนี้เลยรายละเอียดนะคะ และนี่ก็คือรีวิวนะคะ Roborock Qrevo Curv ที่นดุจบอกเลยว่าก็น่าจะเป็นหุ่นยนต์ดูดฝุ่นอัจฉริยะที่น่าดีที่สุดตั้งแต่นดุจเคยรีวิวมานะทั้งฉลาดถูพื้นดี แล้วก็ที่สำคัญ pain point เรื่องเส้นผมก็จบไปในตรงนี้นะคะ ดังนั้นอันเนี้ยก็คือสิ่งที่ดีงามมากนะคะ ที่สำคัญน่ารักมากเลย เอาไปวางตรงไหนเนี่ยก็รู้สึกว่ามันมินิมอลเนาะมันดูทันสมัยมากๆเลยทีเดียวนะคะ ราคาขึ้นเลยค่ะ นี่คือราคาของเจ้าตัว Roborock Qrevo Curv นั่นเองค่ะนะใครสนใจก็ไปจองได้เลยค่ะเดี๋ยวนุชจะทิ้งลิงก์นะคะช่องทางต่างๆไว้ให้ข้างล่างนั่นเองนะจ๊ะสำหรับวันนี้รายการของเราล่ำลาเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณทุกคนที่ดูรายการเรามากกดติดตามด้วยละกันแล้วก็หวังว่าใครที่กำลังจะซื้อหุ่นยนต์ตัวนี้เนี่ยไปเนี่ยจะได้ของดีถูกใจกันแล้วกันนะคะสำหรับวันนี้ลาฟดีราตรีสวัสดิ์นะคะโอยาสมิค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย